สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆ ท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่เนาะวันนี้ก็มาพบกับช่องพนิดาพารวยนะคะ วันนี้ก็จะมาสรุปผลหวยลาวพัฒนานะคะ พี่น้องจ๋า ผลหวยลาวพัฒนา มาดูตารางเราก่อนเนาะว่าแอดให้ไปตัวไหนเข้าตัวไหนบ้างนะคะ ผลที่ออก 6 ตัวก็คือ 6 3 9 8 4 8 นะคะ 6 มานะคะ พี่น้องจ๋า 6 มานะคะ 3 4 8 ที่แอดทำเครื่องหมายไว้ก็คือตัวเด่นเผื่อใครอยากนำไปวิ่งไปรูดนะคะ มาทั้งหมดเลยนะคะพี่น้องจ๋า 3 มานะคะ 9 มานะคะ 8 มานะคะ พี่น้องจ๋า 8 มา 2 ตัวเนาะ แล้วก็ 4 มานะคะ เท่ากับตารางแตกเลยนะคะ พี่น้องจ๋า 8 มา 2 ตัว 9 มา 4 มา 3 มา 6 มา ครบทุกตัวเลยนะคะ ส่วนตัวเจาะนะคะ ล่างของ 6 ตัวก็คือ 63 เนาะ 63 นะคะ 63 ก็เข้าตารางนะคะ พี่น้องจ๋า เข้าตารางเนาะ 63 98 นะคะ แอดมี 89 นะคะ เข้าที่ตัวกลับนะคะ เข้าที่ตัวกลับ ส่วน 3 ตัวบนนะคะ 848 นะคะ 48 อยู่ตรงมุมเลยนะคะ พี่น้องจ๋า 48 อยู่ตรงมุมเลยนะคะ ส่วน 3 ตัวเนาะ 3 ตัวก็มีแต่ 8 นะคะ เพราะว่าแอดทำออกมารอบนี้มีแต่ 8 ยินดีกับพี่ๆ FC ด้วยนะคะ ตารางก็แตกเนาะ แล้วก็ตัวเจาะก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ ผู้ใดโชคดีก็คอมเมนต์พูดคุยบอกแอดด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า ช่องใหญ่ก็เข้านะคะ ช่องใหญ่ก็คือสาวหวึงพารวยนะคะ พี่น้องจ๋า ให้รูด 8 8 แตกเหมือนกันนะคะ ยินดีด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้แอดก็มาสรุปอย่างเดียวเนาะ งวดหน้าก็ขอให้เข้าแบบนี้อีกเนาะ พี่น้องจ๋า แนวทางนะคะ คลิปนี้มาสรุปอย่างเดียวนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ